สวัสดีครับ ช่องพ่อน้อง meaw ลำเพลิน show official นี่ครับ ลงมาแล้ว
เสียใจเด้อ
พบพ่อแล้วครับ
เอาอีกประมาณอีก 10 นาทีแล้วก็จะลงแล้วนะครับ ห้องน้ำอยู่พุ่นเด้อลูก อยู่ในวัด ครอบครัวยัง
Good morning สมหวัง
<laughs> จ่มอีกแล้วครับ ลงมาแล้วก็ได้ยินเสียงเลย จ่มเลย <laughs> เธอได้แต่จ่มเนาะ <laughs> นี่ครับ ถึงแล้วครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับ มื้อแลงฝากเด้อ พ่อๆ แม่ๆ อยู่ใกล้ เมื่อคืนสาวน้อยลำเพลินโชว์กับคนหลายคัก จนฮอด 7 โมงเลย มื้อนี้แฮ่งวงใหญ่เลยครับ วงหนึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับ กำลังกางเวทีใกล้สิไป 40-50% แล้วครับ มาแล้วครับ หม่องเก่าหม่องเดิมครับ ยังทันได้กลับ อีกจักหน่อยครับ ยังได้กลับ วันนี้มาให้กำลังใจหมู่ หมิวมาให้กำลังใจหมิว อยากเห็นวันใหม่ครับ วันใหม่เพิ่งลงมา ยังไม่อาบน้ำเหมือนเดิม เหนียวใส่บอลรถอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ ครับ มาให้กำลังแรงใจกันหลายๆ เด้อ มื้อแลง สาวน้อยเพชรบ้านแพง นำทีมโดยบอสโจ เฮมนิน กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โอ้ย อย่าว่าบ่ได้ปูสาดเด้อพี่น้องเอ้ย เต็ม ใกล้สิเต็มอีกแล้วมื้อนี้ เริ่มแล้วครับ สองล็อกแล้วนี่ แม่นหมดเลยพุ่น โอ้ย เบียร์ หม่องนี้กางบ่ทันได้ครับพุ่น สาดกองเต็มอยู่ทางพุ่น พุ่นรอบปูสาดครับ โอ้ เต็มเลยครับ บุ้ย มิก <laughs> วันธรรมดาเด้ครับ นี่นะครับ มาแล้วนี่ นี่ <laughs> ติดป้ายไว้เลยเนาะ <laughs> ห้ามเคลื่อนย้ายพร้อมมื้อนี้ เรื่องหลายบ้าน มื้อคืนก็หลายคักอยู่มื้อคืน สาวน้อยลำเพลินโชว์ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับ ครับ ยังหลายอยู่ พุ้น
พอดีว่าเก็บใส่ถุงไว้ คันว่าหาลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือเด้อ เขาเจ้าก็จะมีหลายคน เก็บเอาได้ เก็บเอาได้ เขาเจ้าก็ว่า
อันมันบ่แม่นว่านั่นเด้อ เอาหักคนไหว้ เอาหักขาดคนไหว้ไปเด้อค่ะ
เออ
ลูกจำใดค่ะ
ปูแล้วบ่เอาไปบ่ได้ติแม่ ให้พวกมันลำเอาซะ
เอาไปเด้อค่ะ
มื้อนี้ติดป้ายไปพร้อมเลยเด้อ ห้ามเคลื่อนย้าย <laughs> ห้ามเคลื่อนย้ายแล้วว่าซะ นี่ครับ ใกล้สมบูรณ์แล้วครับ นี่ครับ
สอนดอกเมื่อยค่ะ
อันนี้การันตีได้แล้วครับ สาดใกล้เต็มแล้วครับ เดี๋ยวนี้ตาสาดนี่ก็สิหลายร้อยแล้วครับ กองอยู่ข้างๆ คือว่าหันลืมถ่ายให้เบิ่ง สาดกองเลย หมู่ปูไว้ก็หลายครับ ห้ามเคลื่อนย้าย <laughs> มีการเขียนไว้ว่าห้ามเคลื่อนย้ายอยู่นี่ <laughs> นี่ครับ แต่วงหนึ่งตั้งเวทีเร็วอยู่ครับ ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ตั้งยังบ่ทันถึงชั่วโมงครับ ครับ ขอจบคลิปเพียงไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิอัปโหลดให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับ สวัสดีครับ